สวัสดีค่ะ เจอกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปขึ้นบอลลูนด้วยกันนะคะ ที่ Turkiye ค่ะ ที่หุบเขาคาปาโดเกียนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เราไปขึ้นบอลลูนด้วยกันค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเล่น สวัสดี เสร็จแล้วเหรอ พาเอาฝนได้แล้วเหรอ ไม่มีอะไรเล่นค่ะ กำลังเตรียมตัวจะแกงไตปลาอะไรก็อ้าเดี๋ยวก่อน เอานี้มาลงขึ้นไลฟ์ดีกว่า ดูกันเพลินๆ นี่ไปขึ้นด้วยกันไปขึ้นด้วยกัน เป็นไง ฝนเสร็จหรือยัง ได้ยินเสียงป้าไหม ฝนเสร็จหรือยัง เปิดไมค์แล้วนี่เออถึงไหนกันละหรือขับรถ ได้ยินเสียงป้าเปล่า อ๋อเหรอ อ๋อยังคอยอยู่เหรอ อ๋อรอรับเล่ม อืม แล้วเสียเงินไหมทำวีซ่าเนี่ย แล้วเสียเงินไหมทำวีซ่าเนี่ย อุ้ยแอปปิด ข้างนอกร้อนมากเลย อืม เห็นไหม ป้ามีอะไรเล่นเห็นไหมเนี่ย ไม่เหงาละ หาคลิปมาโหลดแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ถ้ามีเพื่อนอย่างเธอมาก็ได้คุยไง ไม่มีก็ไม่คุย <laughs> เตรียม เตรียมผักที่จะแกงไตปลาเสร็จละ เตรียมผักที่จะแกงไตปลาเสร็จเรียบร้อย เราทำพาสปอร์ต อืม แล้วเสียเงินไหม สวัสดีมานัดลองกันปะ สวัสดีค่ะ สวัย สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า คุณโบ นี่ มาดู มาดู พี่เอาคลิปมาลงแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ที่พี่ไปขึ้นบอลลูนที่ Turkiye ที่หุบเขาคาพาโด จ้า ที่หุบเขาคาพาโดเกีย เนี่ยมันเป็นหุบเขามหัศจรรย์เลยนะ เกิดจากภูเขาไฟสามลูกระเบิด แล้วนี่ก็เป็นไอ้ที่ปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มที่เป็นลาวาเขาอะ อ๋อเสียเหรอ อ๋อเสียเงินด้วย อ๋อ แพงไหม แต่ค่าพาสปอร์ตออสเตรเลียขึ้นนะ เห็นเจ๊ตุ๋ยบอก อืม พาสปอร์ตที่นี่ขึ้นเยอะเลยนะ แพงด้วยนะ อืม ใช่ สวยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ บ่าวเสง Channel นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เสง Channel ขอบคุณค่ะ ป้าบัวป้าป้าป้าบัวมาขึ้นน้ำอุ้ย ผิดสูตรแล้ว มาขึ้นน้ำกันมาขึ้นนี่งามเด้มันเป็นหุบเขา แล้วก็เป็น <laughs> เป็นหุบเขางามงามค่ะขอบคุณมากค่ะ บ่าวเสงป้าบัว โอ้ยป้าบัวไปเลาะเมื่อคืนไปเบิงสกายวอล์กเพิ่นเพิ่นก็เก่งเนาะเดิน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 เก่งให้ไม่ไงอันนี้เดินตาคนบ่มีก็เดิน <laughs> นี่ ค่ะขอบคุณนะคะบ่าวเสง Channel ค่ะเดี๋ยวป้านุชไปหานะคะ นี่ดู บอลลูนด้วยกันค่ะ อันนี้ไป Turkiye ไป ไปกับทัวร์ค่ะ ไป Turkiye ไปกับทัวร์ แล้วก็ไปขึ้นเนี่ย ที่หุบเขาเนี่ยคาปาโดเกียเนี่ย สวยเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ไปไปนะคะ สวยค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะคงจะตื่นเต้น คงจะน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยค่ะ เขาพาเราขี่ เขาพาเราขึ้นไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เลาะไปตามหุบเขา แล้วมันก็จะมีบอลลูน บอลลูนเนี่ยจะขึ้นพร้อมๆกันประมาณสองร้อยลูกค่ะ สวยมากเลย เขาพาเราไป เขาพาเราไปขึ้นแต่เช้าเลยนะ เพื่อเห็นแสงอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เห็นแสงบอลลูน สวยจริงๆ ใช่ เราบอกว่าเราเมียเราพัก เราบอกว่าวัวบอกว่าเมื่อยแล้วก็พัก ก็ยังเห็นอยู่ เห็นเมื่อวานก็ยังไปเดินท่อมๆอยู่ที่ <laughs> ที่ แถวบางกะปิอยู่เลย ขอบคุณป้าบัวโบท็อปนะ แล้วก็บ่าวเสงจ้า มาชมกันไปเพลินๆ ชมความตื่นเต้นค่ะ นั่นน่ะ เสาร์นี้ก็ไปการอีก นี่ไงป้าบัวถามหาท็อปเมื่อวานนี้ไง เนี่ย วันนี้เขาเข้ามาแล้วเขาพาเพื่อนไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตหมดไอคิวที่จะลง จ้า สัญญาณมันบดี อ่ะมันมาแล้วที่ จ้า สัญญาณมันบดีค่ะ มาแล้วบอก สวัสดีค่ะพี่ลาย สวัสดีลุงลาย อ่ะยังสั่นลงก่อน